สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ วันนี้เรามา ขุดหลุมฟุตติ้งครับ นี่ แถวนี้เขาเรียกบ้านอะไรไม่รู้ บ้านจะแกกูล บ้านจะแกกูลท่าสว่าง อ่ะ นี่เราเคยขุดตอน ตอน ไหนเนาะตอนปีใหม่ ก่อนปีใหม่ครับ ที่เรามาขุดหลังนี่ นี่หลังนี่แหละปีใหม่ อ่ะ เดี๋ยวจะ ทำ หลุมให้เสียบอมก่อน อ่ะ ชนหลักครับ มันขุดยาก อ่าถ้าอย่างนี้ได้อยู่ อ่ะ ยกเลย อ่ะโอ้ดินแข็งอยู่เด้อ แข็งอยู่แข็งอยู่ เอา <laughs> เออพอได้พอได้ ก็จากถังไป แปดสิบเซนครับ เห็ดฟันเจ้าเหลืองนี่ก็เริ่มหมดแล้ว เออได้อยู่ แข่งด้านบนนิดเดียวเอง ใช่ถือว่าไม่ไม่แข็งมาก หลุมเล็กครับ แต่ก็ มันก็ขุดยากนิดหน่อย อ่า จัดไปเสียบอมอย่าให้เสีย อ่าไม่ต้องรีบครับหลุมแค่นี้เอง สี่ แปดหลุมอ่าแปดหลุมนี่ เราจะเอาให้ได้วันหนึ่งเลย <laughs> หลุมนิดเดียวครับจะเอาให้ได้วันหนึ่งจะได้ไหมนี่พอชั่วโมงมั้งเนี่ย ตอนมาขุดหลังนี้นี่โอ้ อย่างแข็งอ่ะ หลุมเสาสำเร็จครับ โอ้มีฝุ่นไหม ค่อยๆขุดไป รักษามาตรฐานเอาไว้ ทำยังไงให้ ดูดีอ่ะดูสวยเลยอ่ะ หลุมที่หนึ่งก็ เสร็จไปแล้วครับ ใช้เวลาอยู่ สามนาที สามนาทีสี่นาทีครับ ไปยันนั่งก่อนปวดหลัง ออกงานก็เกือบทุกวันครับ แต่ว่า งั้นแหละ เงินก็ใช้หลายทางครับ ไหนจะน้ำมันไหนจะ น้ำมันเครื่องไหนจะ โอ้จิปาถะเลย ได้ เยอะก็ใช้เยอะครับ รายจ่ายเยอะ ก็พออยู่ได้ครับ แต่ทุกวันนี้รถก็เยอะด้วย ไม่รู้ถ้าเศรษฐกิจดีๆนี่น่าจะ บูมกว่านี้นะ วันนี้ก็โอ้ตัดราคากันเยอะแยะเลย อ่ะก็ฝากกดติดตามนะครับ